เปิดตัวแล้วที่จีน realme Neo เจ็ด SE แบตใหญ่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ล่าสุดทาง realme ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว realme Neo เจ็ด SE ที่จัดเต็มทั้งชิปเซ็ต แบต และระบบชาร์จเร็วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ คูณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ พิกเซล เป็นแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เอช ดี อาร์ ใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดพันสี่ร้อย Max จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดสองศูนย์ มีแรมให้เลือก แปด กิก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก กับ ห้าร้อยสิบสอง กิก ไม่รองรับ micro SD card บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ ให้กล้องหลัง สอง ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด และเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสี่ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สาม สีคือ สีขาว สีน้ำเงิน และสีดำ ให้แบตเตอรี่จุใจ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ สมาร์ทโฟน realme Neo เจ็ด SE มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทครับ